ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนก่อนเนาะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า สวัสดีจ้าพี่รักปังปังนะจ๊ะขอบคุณค่ะพี่กรณ์นะคะพี่กรณ์คนหล่อนะคะ ที่รักของสาวโซ่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณพี่ธีรศักดิ์ด้วยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะ สวัสดีค่ะ คุณพี่ณรงค์ที่รักนะคะ เสิร์ฟน้ำเย็นๆ3แก้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีครับสาวโซ่สายสีสายเบิร์ดนะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่ กรุณารอสักครู่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ทำให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะ มาพร้อมกันกับพี่คิมเนาะ สวัสดีครับน้องโซ่นะคะทักทายจากพี่คิมนำโชคนะคะ พารวยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวนะคะ ขอบคุณมากๆเลยเนาะ <laughs> คุณพี่กรุณารอสักครู่ก็ยิ้มยิ้มหวานมาเชียวนะคะ ยิ้มรักๆมานะคะจะอีโมจิอีหยังเนาะเขาเอิญว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะ ลืมแล้วเนาะพี่น้องเนาะล่ามกรุณารอสักครู่สวัสดีครับทักทายจากพี่คิมนะคะ สวัสดีค่ะสาวโซ่นะคะ สวัสดีค่ะคุณมนเหรอคะสาวโซ่อ่านถูกไหมคะถ้าผิดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ บางทีก็ลืมเนาะสาวโซ่ก็ได้ เอาเน้นๆพี่คนสวยจ้า สวัสดีค่ะคุณวันนี้สาวคนสวยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจพี่สาวโซ่เนาะขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะ แอดคิมกรุณารอสักครู่สวัสดีครับทักทายจากพี่กรณ์นะคะพี่กรณ์คนหล่อนะคะ ปากแดงๆวันนี้สีมาไหมน้องโซ่มาสิวันนี้เห็นไหมปากแดงๆสีต้องมานะคะ สาวโซ่โทรไปที่ฮานอยแล้วนะคะ ว่าวันนี้ต้องปล่อยสีออกมานะคะ ไม่ปล่อยไม่ได้นะคะสีเนี่ย วันนี้ฝนตกนะพี่น้องสาวโซ่ก็เลยต้องใส่เสื้อแขนยาวนะคะ อากาศเย็นๆเนาะ วันนี้มานะคะสีนะคะ แน่นอนนะคะชัวร์นะคะ มาแน่นอนนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวจะหันไปหาแนวทางเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีจ้าน้องสาวนะคะ สวัสดีค่ะพี่อินคนสวยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวนะคะ ไปเดี๋ยวสาวโซ่จะหันกล้องไปน้องพี่กรณ์พี่ณรงค์สวัสดีครับนะคะทักทายจากพี่คิมนะคะ มานะคะมาชมแนวทางของเรานะคะ วันนี้แนวทางของคุณพี่ณรงค์ก็เข้านะคะของเมื่อวานเนาะแล้วก็ชุดเม็ดเดียวนะคะ ของพี่ณรงค์ก็มานะคะ สาวโซ่ก็ลืมสรุปนะคะ พี่ณรงค์ให้ไว้อยู่นะคะจำได้อยู่ อันนี้นะคะที่พี่ณรงค์ให้ไว้เนาะสาวโซ่ก็ลืมสรุปนะคะเม็ดเดียวเมื่อวานเนาะขึ้นไลฟ์นะคะลืมสรุปจริงๆเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางของคุณพี่ณรงค์นะคะ วันเน้นให้น้อยเฉพาะกิจนะคะนี่มานะคะสาวโซ่ลืมสรุปนะคะเม็ดเดียวของคุณพี่ณรงค์ให้ไว้นะคะ ถ้าใครจำได้นะคะก็ลองไปย้อนดูคลิปเก่าได้นะคะที่คุณพี่ณรงค์เน้นให้เนาะก็มานะคะ มา97เนาะน้อยเฉพาะกิจตัวเน้นด้วยนะคะ วันนี้ก็เข้าตัวเน้นอีกนะคะของพี่ณรงค์เนาะแนวทางพี่ณรงค์ก็แม่นนะคะพี่น้องแนวทางสาวโซ่ก็เข้านะคะแล้วก็แนวทางพี่ณรงค์ก็เข้านะคะ สวัสดีครับแอดยีนนะคะทักทายจากพี่คิมคนหล่อนะคะพี่คิมแนวทางแม่นๆนะคะ สวัสดีจ้าสาวยีนคนสวยนะคะทักทายจากพี่กรณ์คนหล่อนะคะที่ตราดตกทุกวันเลยค่ะโอ้ ตราดเนาะพี่โซ่เคยไปเที่ยวนะสวยมากเลยนะคะแต่ว่าถนนนี้แบบ อันนี้มากเลยหักศอกมากเลยนะคะน่ากลัวนะคะแต่ว่าสวยนะคะตราดเนาะ สวัสดีครับคนสวยพักเที่ยงทานข้าวเสร็จพอดีครับขอบคุณค่ะคุณพี่มงคลนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะ ได้สูตรไหนไปพี่มงคลพี่มงคลบอก <laughs> ได้ทุกวันเลยนะคะพี่มงคลนะคะก็ยินดีด้วยนะคะขอให้ พ่อแม่พี่น้อง FC ของน้องสาวโซ่ได้เนาะก็ให้พี่ณรงค์พิมพ์ไว้เลยนะคะ สวัสดีครับแอดยีนนะคะทักทายจากพี่คิมนะคะดีจ้าคิมสุดหล่อๆนะคะจากพี่ยีน channel นะคะดีจ้าหนุ่มก้อนสุดหล่อนะคะทักทายจากพี่ยีน channel นะคะ ดีจ้าคุณกรุณารอสักครู่สุดหล่อนะคะทักทายจากพี่ยีน channel นะคะครูโซ่สี่จะมาเบิ้ล มาไหมวันนี้44แล้วค่ะ 44มาแน่นอนนะคะสวัสดีครับแอดยีนแอดคิมนะคะทักทายจากพี่ณรงค์คนหล่อนะคะดีจ้าพี่ณรงค์ทักทายจากพี่ยีนนะคะคนตราดสวยสวยเหมือนพี่โซ่ค่ะใช่คนตราดก็สวยนะคะสวย สวยจริงๆนะคะแล้วก็ ที่เที่ยวก็สวยนะคะน้ำทะเลก็สวยนะคะสาวโซ่ไปเที่ยวครั้งหนึ่งนะคะ ไปแล้วก็ เช่ารถมอไซค์ขับนะแต่ว่าทางมันแบบ ทางลงน่ากลัวสาวโซ่เข็นรถสุดท้ายก็ต้องได้ขับอยู่ดีนะคะเข็นก็ไม่กล้าเหมือนกันนะคะเงือดไหลพี่น้องเข็นรถมอไซค์เด็กอันมาเรามาสรุปกันนะจ๊ะของพี่ณรงค์นะคะก็เข้ามาตัวเน้นนะคะ มานอย VIP จริงๆนะคะพี่น้อง7557เนาะ มาตรงๆนะคะ มาตัวกลับนะคะว่าผิดแต่ว่าตัวเน้นให้แล้วก็ตัวเน้นนอยด้วยนะคะมาจริงๆนะคะพี่น้องส่วนของน้องสาวโซ่ก็มานะคะมา91เนาะ มา91นะคะแอดมินก็ไม่ได้เน้นว่าเป็นนอยอะไรนะคะมีทุกนอยนะคะสาวโซ่ก็พูดว่ามีทุกนอยนะคะ สาวโซ่ก็มา คู่เดียวนะคะ96 95ใช่97ดู94ก็ไม่มานะคะ ก็มา91นะคะของคุณพี่ณรงค์ก็มา7557นะคะเนาะ โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเราก็มารับชมของวันนี้นะจ๊ะ วันนี้เลยนะคะ ลบก่อนขออนุญาตลบนะคะ แนวทางของคุณพี่ณรงค์ก็แม่นเด้อพี่น้อง แม่นเหมือนกันนะคะ อ๋อคุณเพชรนะคะ สวัสดีจ้าน้องสาวโซ่คนสวยได้557จะ5 บาทยินดีด้วยนะคะคุณเพชรนะคะ ถ้าสาวโซ่อ่านผิดก็ต้องขอกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะวันที่25นะคะเดือน9ปี64นะคะ เดี๋ยวสาวโซ่ขออนุญาตขีดก่อนเนาะพี่น้องจะได้ดูแบบง่ายๆนะคะขออนุญาตขีดก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ดูฝาผนังไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนเราจะเอาแนวทางแม่นๆเนาะพี่น้องเนาะต้องใจเย็นๆนะคะใจร่มๆนะคะ พี่คิมบอกนะคะใจร่มๆนะคะพี่น้อง ต้องแบ่งครึ่งกันกับคุณพี่ณรงค์นะคะกระดานนะคะ เอา เหนื่อยหลายพี่น้อง เพราะว่าสาวโซ่ใช้กระดานเดียวนะคะพี่น้องถ้าจะลบก็จะไม่ได้สรุปเลขเนาะ สาวโซ่ก็เลยต้องแบบ สรุปก่อนนะคะแล้วค่อยมาขีดมาเขียนที่จริงต้องมี2กระดานเนาะ แต่เนื่องด้วยไม่มีงบประมาณนะคะก็เลยไม่ได้ซื้อมานะคะ เรามีแค่ไหนก็ใช้แค่นั้นเนาะพี่น้องเนาะ เราไม่ใช้เกินตัวนะจ๊ะ ขีดแบบรีบๆนะคะก็ไม่ตรงหรอกพี่น้อง รอก่อนนะคะแป๊บหนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ได้แน่นอนนะคะแนวทางแม่นๆได้ทุกคนนะคะ มาได้แล้วนะคะ เห็นนะคะเห็นชัดอยู่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวโซ่ค่อยมาอ่านนะคะขออนุญาตเขียนก่อนนะคะเขียนแนวทางของสาวโซ่ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะก็ สำหรับสายวิ่งเนาะวิ่งนะคะ ก็จะมี0นะคะ2 9นะคะ ส่วนชุดเด่นของสาวโซ่นะคะ ชุดเด่นเนาะ ก็จะมี 91นะคะมาแน่นอน91นะคะ61เนาะแล้วก็90นะคะ ส่วนชุดกันนะคะชุดกันของแอดมินนะคะก็จะมี96เนาะกันนะคะ กันไว้นะคะ96 60เนาะ81นะคะก็98ส่วนชุด3ตัวนะคะก็จะเป็น9 8 1นะคะ5 1 9แล้วก็จะเป็น0นะคะ96นะคะ หมดแล้วนะคะของสาวโซ่นะคะ แอดมินก็เน้นให้ไปข้างบนเลยนะคะ แต่ตัวนี้เน้นที่สุดนะคะตัวนี้ พอดีว่าแนวทางธูปแตกนะคะอาจารย์แอดมินส่งมาให้นะคะว่าธูปแตกมาแน่นอนนะคะ มาแน่นอนไม่ใช่มาลาว แนวทางรัฐบาลลาวพัฒนาได้เนาะพี่น้องเนาะ เห็นชัดอยู่ใช่ไหมคะของน้องสาวโซ่แนวทางของน้องสาวโซ่เห็นชัดไหมพี่น้อง ก็จะเขียนของคุณพี่ณรงค์นะคะ ของพี่ณรงค์นะคะนอยปกตินะคะวิ่ง3กับ5เนาะ ปกตินะคะ ปกติก็จะวิ่ง เนาะวิ่ง3กับ5นะคะ วิ่ง3กับ5ฟัน3เนาะ สอนนักเรียนก่อนพี่น้อง เด่นนะคะ เด่นของคุณพี่ณรงค์นะคะ ก็จะเป็น 3 5 3 นะคะ สาวโซ่ลืมให้เบิ้ลนะคะ พี่น้องแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็ลืมอีกเนาะพี่น้อง เราก็จะแยกออกมานะคะ ก็จะเป็น 5 3 นะคะ 5 3 3 5 นะคะน้องพี่น้อง เราก็จะเป็นกันเบิ้ล 3 3 5 5 นะคะพี่น้อง 5 3 3 5 เนาะเราก็จะเป็นกันเบิ้ลนะคะกันเบิ้ลของคุณพี่ณรงค์นะคะกันเบิ้ลนะคะ ของคุณพี่ณรงค์ก็แม่นเด้อพี่น้อง กันเบิ้ลก็จะเป็น 3 3 5 5 เนาะ 3 3 กับ 55 นะคะ น้อยปกตินะจ๊ะพี่น้อง ส่วนเม็ดเดียวนะคะ ก็จะเป็นโอตัวกันนะคะ ตัวกันเนาะกันเขียนตรงนี้นะคะ กันก็จะเป็น 39 นะคะ 39 ส่วนเม็ดเดียวเน้นๆนะคะ เน้นให้เลยนะคะ พี่ณรงค์ก็บอกว่าอยู่ที่ 3553 นะคะ บนล่างนะคะ เน้นนะคะว่าบนล่างเนาะ บนล่างนะคะตัวหนังสืออาจจะตัวเล็กนิดนึงนะคะ แต่แนมเห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้าสาวน้องสาวโซ่วันนี้ขอให้ปังๆนะคะ ขอบคุณค่ะพี่จีคนสวยนะคะ ปังๆค่ะ กระดานอันละกี่บาทยินดีสนับสนุนครับผม อันนี้สาวโซ่สั่งที่ Lazada นะคะ 450 บาทนะคะ เล็กไม่ใหญ่นะ สาวโซ่สั่งที่ Lazada นะคะ ขอบคุณคุณพี่มงคลมากเลยนะคะ <laughs> ไม่เห็นตัวคุณครูเลยครับ อ๋อคุณครูเพิ่ง <laughs> หนูหันมาหากระดานแล้วค่ะ คุณพี่มงคลนะคะ สวัสดีค่ะเจ๊จงคนสวยนะคะ คุณพี่ณรงค์ก็บอกว่าผิดถูกก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เป็นเพียงแนวทางเนาะ คุณพี่ณรงค์ให้ไปแค่นอนปกตินะคะ เมื่อคืนก็ให้ไปแล้วนะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ ถ้าใครได้ตามสาวโซ่ไปนะคะ สวัสดีจ้าสาวโซ่วันนี้9ปังปังอีกนะคะค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณพี่คำมั่นคนสวยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะเห็นชัดอยู่เนาะพี่น้องเนาะเห็นทุกตัวเลขใช่ไหมคะวันต้องเอาใหญ่ๆเนาะมีความรู้สึกเหมือนเรียนออนไลน์เลยครับ <laughs> เห็นตรง <laughs> ใช่เหมือนเรียนออนไลน์เลยเนาะตัวเลขคณิต เหมือนสอนคณิตเลยนะคะเหมือนสาวโซ่สอนคณิตเลยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> คุณพี่มงคลก็หัวเราะมานะคะ บางทีตารางกำลังวันนะคะ ก็เข้านะคะ คุณพี่มงคลจับตารางกำลังวันเข้าตลอดนะคะ เข้าทุกวันนะคะ พี่น้อง ก็อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะเอารัฐบาลไทยก่อน <laughs> นะครับ เน้นบนกันนะคะ อ๋อ รัฐบาลไทยเหรอคะ แนวทางรัฐบาลไทยให้วันนี้เลยเหรอ วันนี้วันที่ 25 เนาะ เดี๋ยวค่อยให้ดีกว่าเนาะพี่นรงค์เนาะ ขอบคุณมากนะคะ เพราะว่าต้องใช้กระดานเนาะ เราต้องขึ้นอันพรุ่งนี้อีกเนาะ เดี๋ยวสาวโซ่จะเขียนคืนนี้นะคะ ของคุณพี่ณรงค์นะคะ แนวทางรัฐบาลไทยเนาะ คุณพี่ณรงค์ก็บอกว่าชอบก็จัดนะ ไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ คุณพี่ณรงค์บอกนะคะ พี่ณรงค์ก็แม่นเหมือนกันนะคะ พี่น้องจ๋าสาวโซ่แคปไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวเรา คืนนี้เรามาให้กันเนาะพี่ณรงค์เนาะ แต่ว่าก็จดไว้แล้วนะคะ แคปไว้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะจ๊ะพี่น้องจ๋าก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาด <laughs> VIP ก็พิมพ์ ให้แล้วนะคะ เอา VIP พิมพ์แล้วเหรอ เดี๋ยวหาก่อน น้อยปกติ VIP อ้าวทำไมไม่เห็นนะพี่ณรงค์ มีแต่น้อยปกตินะคะ แล้วก็เป็นรัฐบาลไทยนะคะ น้อย VIP อยู่ใน แชทไหมคะ เงินหลาย <laughs> สามสองให้เล่นปกติละจ้า53ใช่ค่ะคุณนิวนะคะ คุณพี่ณรงค์เน้นให้ ไปปกตินะคะ บนล่างนะคะ ของสาวโซ่ก็รวมเลยนะคะ4น้อยนะคะ ของสาวโซ่เนาะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะรวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับวันนี้นะคะแอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีค่ะนอย VIP ต้องตามนะคะ พี่น้องต้องตามดูแชทนะคะ พี่ณรงค์ส่งให้ที่แชทแน่นอนเลยนะคะ คอมเมนต์นะคะ ไม่ใช่แชทนะคะ คอมเมนต์นะจ๊ะไล่ดูนะ พี่น้องแนวทางแม่นเหมือนกันนะคะ คุณพี่ณรงค์คนหล่อให้มาเนาะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า